สำบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับคือเก่าเหมือนเดิมครับสำหรับคลิปนี้
คิดซึ้งเกิน
มาหอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยครับมากับเจพวงมากับเจพวง
อ่า
พาเจพวงมาเบิงรถพี่น้องครับ
มาเบิ่งรถกันก่อน
แต่ว่า บอกว่าอยากได้ ฮอนด้า ผัดผ้ามาอีสูก่อนว่าจะถูกอกถูกใจไหม
อืม
ก็เลยมาคุยกันอยู่ตัวนี้พี่น้องครับนี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้
แพงโพดเนาะ
นะ
แพงโพดแล้วก็สูงโพด
ล้านล้านห้า
เอาจะได้จังสิว่าสูงเธอไปเบิ่งกับล้านเท่าไหร่
อัน ซีวิกบ่
เออ
ซีวิกก็
มันก็1.7 ล้าน 1.8 ล้านเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ว่า จะเอามือสองธรรมดาดีกว่า
อย่าไปเล่นมือสอง
ผ่อนไป
จะไปเล่นมือสอง
พ่อบอกเลยว่าอย่าไปเล่นมือสอง
เนาะ
ถ้าจะเล่นเล่นของใหม่
เนาะ
เออ
แต่ว่ามันแพงเนาะผ่อนไป
ไม่แพงพ่อนี่เล่นมาแล้ว
เออ แต่
มือสองพ่อก็เล่นมาแล้วมือแปดพ่อก็เล่นมาแล้ว
ใช่ ใช่ไหมพ่อใช่ไหม
สู่มือหนึ่งบ่ได้
มือหนึ่งไม่ได้ใช่ไหมพ่ออืม
ใช่ ถือว่าแพงเอามือหนึ่งไว้ก่อน
มือหนึ่งไว้ก่อน
ถือว่าแพงเอาแดงไว้ก่อน
เอามือ ตัวแพงกับมือหนึ่งไว้ก่อน
วันนี้พยุทธ์เม็ดจริงกลับมาที่ศูนย์ครับ
อ่า
มาติดใจอยึดตัวนี้แหละเนี่ยพี่น้อง สิย่องขึ้นบ่ได้เอา
อ่า
ขอบคุณนะครับนี่พนักงาน เพิ่น
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บริการดีดีพี่น้องครับพายางเบิ่งรอบคันจากเบิ่งซื่อๆก็สิมักแล้วเด้บัดทีนี้ อันไหนแม่ติงเจ้าเบิ่งรอบคันแล้วเป็นไง
อืม
เกิดกิเลสวะ
มันก็งามอยู่ กิเลสมันก็
<laughs>
บ่กิเลสปานใดเราก็มีอยู่เนาะแต่ว่าเราก็ คือว่าล่ะเราก็อยากได้อยู่เพราะว่าแบบนี้เราบ่เคยมี
ก็อยากได้ เออ
เรามีแต่ปิกอัป
ถามราคามันก็บ่แพงพี่น้องราคาก็ถือว่าจับต้องได้
ว่าคันสิว่า เรามีอันนี้แล้วเราเอาอันนี้ก็ดีคือกัน เพราะว่าเรานอนได้นำ
เนาะ
หรือว่าเราอยากไปเที่ยวไปหยังเราก็ นอนในรถได้จั่งซี้ ก็ดีคือกัน เพราะว่าลูกเต้าเขาสิใหญ่แล้วเราก็
มีแต่เราสองคนแล้ว
สมมุติเรา เออเรา สมมุติเราไป
<laughs>
เยี่ยมยามลูกยามหลาน
มันเป็นตาใส่
เขาบ่มายาม
มันเป็นตาใส่ถุงข้าวสารได้จักถุงแล้วก็
เขาบ่มายามเราเราก็ไปยามเขาจั่งซี้
มีแต่เราสิไปยามเขา
เนาะพี่น้อง
ลูกค้าอยากดูนวดไหมคะ หรือว่ายังก่อน
เราพาเบิ่งรอบคันเลยพี่น้องตอนนี้มักแล้วล่ะเดี๋ยวนี้
มาก็เดี๋ยวพ่อมาก็เดี๋ยว
เออมักแล้ว
มากแล้วจองเนาะ
อืม
จองก็หนูเลยบ้าง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เบิ่งก่อน
ให้ไปนอนฝันเบิ่งก่อนมื้อแลงกันว่าเป็นจั่งใดมันจะฝันดีบ่
ใช่ใช่
แต่ราคามันจับต้องได้ผมเอาอยู่
ไม่ได้ไปเบิ่งหมอลำนะหมอลำนะครับ
ได้ ซ้อมไปก่อน
บอกกันตั้งนนตั้งดีว่าอิหยังก็ว่าเป็นหมอลำอาชีพหมอลำมันสิออกรถได้บ่เฮา
พาพี่น้องไปเบิ่ง
อาชีพหมอลำเอาเลยบ่
เออ
ก่อนได้แล้วเนาะ
เอาได้บ่
ก่อนได้
แต่ของมันคือมี
แต่ของผมทำเป็นระบบบริษัทมีใบรับรองมีใบมีสลิปเงินเดือนของผมเรียบร้อยของสาวน้อย
ใช่ ใช่เลยแล้วก็ มีสัญญาด้วย
ค่ะ
สัญญา3 ปี
ค่ะ
ของสาวน้อย มีระบบคือไปออกอะไรได้หมดอ่ะ แล้วเฮ็ดอัน
อ๋อ
เดี๋ยวนี้โทรหาเนี่ยก็เซ็นเดี๋ยวนี้แหละผู้ อันเจ้านายก็ได้
เราวิ่ง
ส่วนเขาเป็นหนี้ดีดี แต่รถเราเท่าใดก็หกล้อเราจะได้20กว่าคันติ
ถ้าออกเป็นชื่อใครคะ ออกเป็นชื่อของคุณพ่อ
เออหรือชื่อคุณแม่
คันเดิมก็เป็นชื่อของ
ชื่อพ่อเหมือนกัน
คุณพ่อ
อ่ะกำลังเบิ่งกำลังเบิ่งพี่น้อง สวยมาก ข้างในกว้างขวาง
ไหนอะพี่
<laughs> อุ้ยเจ้าของมาอยู่ทางในแต่เดี๋ยว
เอาไหมพี่
เจ็ดที่นั่งครับเจ็ดที่นั่ง
เอารุ่นนี้อะพี่
ฮะ
เอารุ่นนี้อะ
ผมถ้าดูผมจะดูรุ่นตัวท็อปครับ
ดูสิครับ
เออตอนนี้ลองท็อป
มีกี่รอบ
นะครับ สวยงามครับกว้างขวางดี
แต่งสีก็ อ่า พี่เลือกสีอะไร
ยังกำลังดู
เรายัง ฟังดู
ข้อเสนออยู่
อ๋อข้อเสนอ
แต่มันกว้างขวางดีพี่น้องครับระบบ
ตัวท็อปมีอะไรมั่งพี่
ตัวท็อปมันก็มีโปรโมชั่นข้างในนิดหน่อยครับก็ เพิ่มอยู่ประมาณแสนกว่าบาทว่างั้นเออมันราคามันก็อยู่ได้
ก็เป็นแสนเลยเหรอ ล้านอะไร ตัวท็อป
1.6 ล้าน 1.7 ล้านเนี่ย ครับ
ครับผม
พี่มาดูเหมือนกัน นี่ <laughs> อะที่ไหน
แต่ผมเอาสีนี้ไม่มีอะพี่ สีเนี้ย
อ๋อ
สีเนี้ย
มันต้องสั่งบ่ลูก
มันไม่ผลิต
นี่
เขายังไม่ผลิต
พี่แล้วอยากได้สีโทรศัพท์แล้วไหม
สีโทรศัพท์สีแดงเนอะ
นี่นี่นี่ มันต้องสั่งด้วยนั่นปะ
มันไม่มีสีนี้เลย
ของโรงงานมีผลิต
เออ
โอ้ลูกค้าอยากได้
<laughs> แต่
ถ้าทำสีมันคือมันต้องทำสี
เออมันต้องทำมาสิ
ใช่
คุยกับเซลล์กดสั่งต้นสับ
พี่น้อง เข้ามาแล้วเกิดกิเลสเนี่ยกำลังคุยกันอยู่นี่พี่น้องครับราคามันแล้วมันแต่งขึ้นมันสวยนะ หน้าตาตัวใหม่ มากกว่าข้างในครับมันโอโถงดีนะครับเอา กำลังคุยกันอยู่ ครับ อันไหนเขาก็ขี่มาหมดแล้ว แต่สีนี่มันก็สวยดีด้วยนะ เออ แต่ว่าของผมใส่มันผมสลวกของผมมันสลวกขาว
เนี่ยจริงเยอะเลยตัว
สีนี่ก็งามเด้อเถ่านะ นี่ไหมนี่ไหม สีเทาเลย บ่มักมักขาว เดินไปใส่มันขาวขึ้นพูนไปนี่ว่าจี
ยามล้างมันก็ล้างง่ายเนาะ
แม่น จอดขี้ฝุ่นมันก็บ่สกปรก คือสีดำสีนั่นดิเออ
เสียสีขาว
ตอนนี้แม่ติ่งกำลังดูข้อเสนออยู่ครับ ว่าเราจะมีเงิน ส่งงวดไหม
มีความฝันคือว่า
เพิ่นวางเท่าใดก็ถ้าวาง
เพิ่นว่า 400,000
อยู่ที่ 400,000 กว่า ครับวางดาว บ่หาผู้ค้ำ ส่งงวด4 ปี ราคาจับต้องได้อยู่ประมาณ20,000 20,000ต้นๆนี่แหละบ่ถึง20,000 แต่ว่าบางศูนย์ก็จะกับกันปุ๊บปั๊บเข้าไปกับมานหมันเด้เอ้า เดี๋ยวกำลัง คุยกันอยู่หลายรอบแล้วมันสิได้อีหยังแท้บัดทีนี้ นี่แต่คันสวยๆพี่น้องคันจอดอยู่ในซ้ำเรียกไข่แน่น
ใครไม่ให้
เออใส่ไข่ในหังอะล่ะ
ใช่ไหมครับ
เออ
มันก็มีแต่คันงามๆ
อืม คันงามๆ ที่เราเข้าไปเบิ่งแล้วว่ามันโอโถงดี อ๋อคือสิมีวาสนาได้ขี่สิแต่เฒ่าเรา
อืม
เรามาเบิ่งรถคือกัน
ก็มีละคันเอา
เอาคือสิมีวาสนาได้ขี่อันนี้แต่เฒ่า
เออก็มีละคันเอาแต่ว่าต้องขยันต้องขยันทำงาน
สู้ไหวบ่ไหว ขยันอยู่แต่ว่า มันคือ ทรงเมื่อยแท้
ต้อง
แต่ว่า4 ปีคราวเดียวเดี๋ยวผมนี้เนาะ
มันบ่ค่ะ
4 ปีแต่ว่าราคา อยู่ที่สอง
อืม
ราคาก็ขั้นต่ำที่20,000พู้นเดะ
แม่นมันก็ตีอยู่ประมาณนั้นล่ะ
18,000 20,000พู้นเดะ
ไม่ส่งคลิปให้หนูแน่หนูอยากได้คลิปนี้ไหม เป็นดาวดาวดาว ผมงามเลยอ่ะมันก็ถือว่างามเลยเนาะ
เออก็คนผู้งามเนาะเองได้ซั่นน่ะ
บอกแต่ว่ามันก็ไม่น่าเกลียดได้พอไม่น่าเกลียดนะ
เออเฮ็ดเฮ็ด ผู้ใดถ่ายเอา
ชอบว่าไทย
เออ
ดูดู เออมันก็ไม่น่าเกลียดนะ
เอา
บ่น่าเกลียดดอก
เดี๋ยวเราเข้ามาศูนย์ครับมาดู กำลังสั่งใจอยู่ราคามันดีเราค่อยบอกว่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
เข้ามาแล้วมันจะมีเกลียดนะ
เข้ามามันมาเกิดกิเลส แต่ว่าต้องเช็กเครดิตซะก่อนว่าเครดิตเราสิผ่านหรือบ่ผ่าน เครดิตเราสิผ่านบ่ล่ะเฒ่า
เออก็บ่รู้จักกันแล้วแต่เพิ่นพู้นแหล้ว
แล้วแต่เพิ่นสิให้บ่ให้เราติ
เพิ่นสิให้เราผ่านบ่ซั้น
เจ้ามาเบิ่งหน้าไป
เห็นแล้ว
งามเด้
เบิ่งก่อนเจ้า
เจ้าย่างอ้อมคันก่อนเถอะแหล้ว อืด กว้างขวางดีพี่น้องครับ ใหญ่ใหญ่กว้างอีซูซุกว้าง เอาคลิปนี้ไปสมีสกอนพี่น้องจะพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง